มื้อนี้ก็ ก็อยากเว้าเรื่อง เพราะว่ามันเป็นช่วงที่บ่ทันได้เข้าพรรษาเนาะพี่น้องอืม คันคันสมัยตะกี้นี่บ่ทันได้เข้าพรรษามันก็ยังมีการ ถือว่าเป็นมีมีงานแต่งอยู่ว่าซั่นเถาะเออ งานสิสิแต่งการแต่งงานก็ถือว่ายังยังแต่งกันได้อยู่เพราะว่ายังบ่ทันได้เข้าพรรษาเนาะพี่น้อง เพราะถ้าเข้าพรรษาเนี่ยมันสิต้องต้องหยุดมันเถาะเฮ็ดหยังบ่ได้มันเนาะคนสมัยตะกี้เด้นี่ ก็ ก็จะเว้าเรื่อง มันเว้าเพิ่นว่านิทานพื้นบ้านอีสานเฮามันก็มี มีหลากหลายเรื่องแหละเนาะพี่น้องบางเรื่องก็เป็นเรื่องเบาสมอง สิว่าเอ่อออกหน้ามึนจักหน่อยแหน่ก็มีคือกัน สิเว้าเรื่องความซื่อบื้อว่าเถาะของคนสมัยตะกี้ก็มีคือกันว่าเถาะ ก็เว้าเรื่องจานเนาะพี่น้องอืมเพราะว่าจานนี่ถือว่าเป็นเป็นเขยฮิตเด้ เพราะคนสมัยตะกี้นี่อยากอยากได้ลูกเขยนี่มันเถาะ ก็อยากได้แต่ลูกเขยจานอืม ก็จักว่าดีจังไดดอกเนาะก็สิมันเป็นเพื่อได้ผ่านการบวชการเรียนมานี่แหละเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิคิดว่าฮู้จักความอืม นี่ก็มีคือกันกับจานเนาะพี่น้องก็ก็สึกมันเถาะก็มันฮอดยามจังซี่ล่ะ ก็อยากได้เมียเออเพิ่นก็ผู้เฒ่าก็ว่าโอ้ย ให้เอานี่ล่ะว่าซั่นจานแล้วก็ดีฮู้จักความว่าซั่นอืมมันก็ฮู้จักความอยู่แล้วเรื่องจานบ่ต้องห่วง เพิ่นก็เลยหาเมียให้เถาะพี่น้องเออ เมียว่าเพิ่นว่าสมัยตะกี้ซ้ำเว้าซ้ำว่า เพิ่นเอิ้นคุ้มคุ้มถุงส้นรถกับแม่นเนาะพี่น้องเพราะว่า มักเอากันนี่บางเที่ยบ่ได้บ่ได้มักกันเด้ก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่เห็นดีเห็นงามจังซี่ก็ก็ให้ให้เอากันว่าเถาะให้ลูกให้เต้าเอากันว่าเถาะ อันนี้ก็คือกันก็เขาก็เป็นสาวเป็นนางแล้วเนาะก็พ่อแม่ว่าให้เอาว่าเถาะเอามันเอาผัวจานมันเถาะอืม จานก็จังว่านั่นล่ะ เลี้ยงธรรมะธรรมโมน่ะจานน่ะคล่องโพดดอกอิหยังก็ อืม ถือว่าโอ้ย บ่ต้องห่วงถือใจพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้ววันเถาะ แต่ว่าตอนเอาเมียเอาเมียใหม่นี่จานมันขึ้นยากนี่เออ เพราะว่าเจ้าของนี่บวชตั้งแต่น้อยๆพุ่นละวันเถาะ จนจนอายุนี่ สี่สิบนี่พี่น้องมันก็ถือว่าโอ้ย ให้ว่าบ่บ่เคยอยู่ใช้ชีวิตในทางโลกเนาะก็ถือว่า บ่บ่รู้เรื่องแล้ววันเถาะเออสิหือสิเอิ้นว่าซื่อบื้อก็บ่บ่แปลกวันเถาะเออจานก็ได้ เพิ่นก็จัดงานจัดการแต่งให้กันเรียบร้อยเนาะพี่น้องก็ มื้อแรกก็เข้าหอแล้ววันเถาะเนี่ยมันสำคัญหม่องนี้ล่ะจานนี่วันเถาะ จานก็แม่นสั่นวันเถาะอืม เข้าหอ เข้าหอเรียบร้อยมื้อแรกคืนแรกเนาะพี่น้อง เพิ่นผู้เฒ่าก็ผูกแขนให้พันอุ้มลุ่มอะเนาะ มันเป็นประเพณีคนเฮาสมัยตะกี้เนาะพี่น้อง อืมเข้าห้องนอนวันเถาะ ผู้ผู้เมียเขาก็ เข้าห้องนอนแล้วเขาก็นอนโลดล่ะ เขาก็นอนเสยแหละ จานก็แนวจานหูจะคว่ำเนาะพี่น้องเห็นเมียนอนก็บ่อยากกวนเออ แต่งงานแล้วก็นอนเสยคือกันอืม ก็เป็นอยู่จังซี่ล่ะ สองมื้อสามมื้อว่าเถาะ เมียก็เขาก็เป็นสงสัยเนาะเอ๊ะอาจารย์เป็นจังไดเนาะคือยังเสยอยู่เนาะวะ อืมเพราะว่าเขาก็คิดว่าเนาะได้ผัวเขาก็คิดว่ามันดีเขาก็เว้ากันอยู่ได้ว่า โอ้ยเอาผัวนี่ยันแต่มึงยามพุ่นล่ะว่าซั่นเว้ากันเนาะหมดผู้สาวสาวน้อยเขาเว้ากันเด้อืม ก็เว้าถึงเว้ากันแย่กันเล่นละหมดผู้หญิงแม่ยาแม่หญิงเขาก็แฮงดื้อเนาะ เฮ้ยมันแม่นบ่บุผัวจานมึง มันสิเป็นมวยบ่เขาก็ว่าเนาะพี่น้องเขาก็เว้าให้ผู้เนี่ยผู้ผู้ผู้เมียนี่ก็คิดอยู่เด้คือมันพี่จานแล้วบ่ บ่กล้าคือมันเราถือศีลจังไดเนาะต้องครบสามมื้อก่อนบ่อีหยังก็ต้อง นอนนอนฟังก่อนจังซี่นะมันเป็นคือจังเพิ่นเพิ่นยามวิชาเพิ่นเพิ่นสินอนฟังสามมื้อจังซี่นะพี่น้องเออ ก็เป็นสงสัยอยู่ว่าเถอะห้วย เป็นจังไดเนาะบัดนี้ ก็เลย มื้อสามมาเมียเขาก็เนาะเขาก็ว่าเอ๊ะพี่จานนี่คือจังบ่มีท่าที่หยังผู้สาวเนาะก็ธรรมดาเมียสาวเนาะเขาก็ เขาก็อยากให้เออ take action เขาต้องเอิ้นวางซั่นเนาะพี่น้องเห็นว่ากันยามมื้อคืนเนาะ เออเขาก็เลยเศร้าไปใส่ล่ะอืม พี่จานพอแต่เมียเศร้าใส่ <laughs> เป็นหยัง อืมเป็นหยังถามเขาเนาะเมียก็เลยว่าเอ้าพี่จานเจ้าคือนอนไกลแท้เขาว่าเนาะเจ้าคือนอนอยู่ไกลแท้คือบ่หยับเข้ามาพี่ว่าซั่น โอ้ยมันฮ้อนว่าซั่นพี่จานว่าเนาะเราว่าเนาะมันฮ้อนว่าซั่นอืม ฮ้อนจังไดเข้ามาพี่มาพี่ว่าซั่นอืม เขามาเขาดึงมือมาใส่รถเด้เขาจับมือมาใส่รถเด้ออืมพี่จานก็ เจ้าจังว่าล่ะคนคนมีแต่บวชพี่น้องเก่งทางโลกเก่งทางธรรมมันเพิ่นขี้ร้ายทางโลกเนาะเออ เขาจับมือมาใส่ก็ดึงมือออกมันเถอะบ่อยากนั่นมาเถอะเออบ่อยากกวนเขามันเถอะอืม บาดนี้ก็โอ้ยเป็นจังไดเนาะสิเฮ็ดจังไดเนาะคือยากลุกก้างจ้างออกจากเปิดประตูห้องออกไปเลยมันเถอะอืม เหี้ยแตกหน้าแตกหลังตกใจเลยเออ เมียผู้สาวเขาจับมือเจ้าของเขาดึงมือเสียไปใส่เขามันเถอะเออเขาเสียไปค้ำเขาล่ะเพิ่นสิตายแล้วมันเถอะหัวใจเต้นตึบตึบออกมานั่งกินน้ำเออ โอ้บ่ไหว ใจบ่ดีเลยมันเถอะเออเพราะว่า ใจบ่ดีมากินน้ำมันเถอะกินน้ำแล้วก็ส่วนสิเข้าไปในเฮียนได้โอ้ทำใจอยู่ ว่าความคิดนี่กะว่าอยากให้เมียนอนหลับมันเถอะจังสิเข้าไปมันเถอะเจ้าของน่ะ อืม ผู้เมียเขาก็นอนถ่ายหั่นน่ะเอ๊ะพี่จานเป็นหยังวะคือออกไปโดนแต่มันว่า อืมเอาไปมาคืนนั้นก็บ่ได้สิแตกอีหยังหรอกพี่น้องเว้ากันไปซื่อๆกันเถอะเออ เมียเขาก็เอาไปมาเขาถ่ายแล้วเขาหลับเนาะเขาหลับแล้วไปยามช่วงจังซี่แหละพี่น้องเออเริ่มเนี่ยคันแม่นจังสมัย บ้านเฮาเท่านี้ก็เริ่มเริ่มแต่กี้ก็เป็นเขาเจ้าก็ไถหุดไถหยังกันล่ะเนาะเออ บาดนี่จานนี่เป็นจังไดเนาะอาการแบบนี้สิเป็นมาเป็นแบบนี้มันสิเสียจานเด้เนี่ยเพิ่นคิดอยู่เด้เพราะว่าเจ้าของนี่รอบรู้เด้ตอนอยู่วัดนี่ถือว่าเป็นคนที่เก่งว่าแล้วก็ก็เลยไปปรึกษามันเถาะปรึกษาหมู่อ้ายชายที่เขาเป็นนั่นล่ะ เป็นมหาใหญ่ล่ะมันเถาะเออ ต้องไปถามเขาเด้ว่าเออ ไปเล่นเนาะเขาเขาก็เห็นหน้าเขาก็แซวกันเลยเนาะโอ้จานคือตาเลิกแต่ว่าบ่ได้หลับได้นอนติเพิ่นว่าเออจานโอ้อย่าเว้าเถาะอย่าเว้าเถาะอย่าเว้าแฮงหลายข่อยบ่แม่นจังซั่นเราว่าอืม ข่อยบ่ฮู้จักจักสิเฮ็ดจังไดเลยว่าซั่นอืม สามคืนแรกข่อยบ่ทันเฮ็ดหยังเขาอยู่เด้นี่ว่าซั่นนอนเสืออยู่เด้ว่าซั่นบ่กล้าไว้ฮอดเขาว่าซั่นเมื่อคืนเขามาจับมือข่อยข่อยสะเดือดออกมาทางนอกเลยมากินน้ำเลยว่าซั่นเราเว้าให้ฟังเนาะ ผู้ซุ่มหมู่ซุ่มหยังก็โอ้จานอย่าสิไปซัวปานนั้น เพราะแต่ผูกคอต่อแขนให้กันแล้วนี่เขาบ่ได้อายหยังกันดอกว่าซั่นหมวดมหาหมวดอายหมวด นั่นล่ะหมู่คนหนุ่มล่ะเขาก็บอกเนาะเขายัน นั่นเขาว่าจานจะสะซัวหลายว่าซั่นอืม จานค้ำไปเด้อมันสิเป็นหม่องเป็นหูคือจังสิเป็นหูแหละจานว่าซั่นเขาบอกนะจานค้ำมึงเห็นโลดเนี่ยค้ำไปลูบลงไปเด้อจานลูบจากตูนี่เฮาลูบลงไปจานลูบลงไปพอหูแม่โลดจานว่าเด้เออ เขาบอกนั่นละจานมองนั่นนะพระเด็จศึกเลยว่าซั่นหมู่เพิ่นบอกกันเถอะอืมจาน มือแรงเพิ่นว่า ตกยามแรงมาแม่นอีหลีพี่น้องเพิ่นก็ค้ำโลดค้ำลงมาอืม จับมาถือนมเมียพุ่นเลยเมียก็โอ้โอ้พุ่นแล้วเขาก็ว่ามันแม่นแท้ๆขึ้นนี่ได้สิแตกแท้เขาคิดว่าเนาะ บัดค้ำลงมาจานมาหยุดอยู่สะดือเมียว่ะ มันพ่อหู้เด้ เพิ่นก็ไปคุ้มนั่นล่ะกังจังกังจังอยู่สะดือเมียน่ะโอ้ย เมียก็โอ้กูจะมาอยากยันจักบาดแต่เนาะเพิ่นก็เลี้ยวล่ะเพิ่นเลี้ยวเลยเพิ่นเลี้ยวอยู่สะดือเขานั่นล่ะเพิ่นก็ว่ามันคักละบาดนี้เมียโกนกอกอกเลยเพิ่นน่ะอืม เพิ่นน่ะบัดยามมื้อเช้ามาก็ถาม มาหาลูกพี่คือเขาน่ะเป็นไดล่ะจานวะ ก็ได้นั่นได้การอยู่ลูกพี่แต่ว่ามันฮู้จังได๋คือฮู้หน่อยฮู้นิดแต่ว่าซั่นเว้านะเฮ้ยลูกพี่ว่าเฮ้ยมันจะฮู้เนี่ยฮู้นิดจังได๋โดเนี่ยว่าซั่น แล้วข่อยก็ค้ำลงมาว่าซั่นมาพ่อนี่ล่ะว่าซั่นอยู่ซื้อทองนี่แหละว่าซั่น โอ้ยจานมึงเป็นบ้าบ่ว่าซั่น เอาเนี่ยนี่จานเบิ่งนี่ว่าซั่นลูกพี่เพิ่นก็เลย เดไปพ่อไม้เนาะอืมล้อกันนะ ลูกพี่ก็เดไปพ่อไม้ จักไม้ยังง่าขามแหงก็ได้เหรอจักซ้ำนี่แหละค่าคือไปแล้วเพิ่นก็เลยหักปอกอืมนี่เดให้จานนะอืม เออจานเนี่ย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  แทกลงไปจากสะดือลงไปเด้อจานเนี่ยไม่แทกเด้อ ไม่แทกไปตอนเข้าไปเอาเน็บใส่หูเจ้าของจาน บัดตอนย่ำนั่นก็จังค่อยเอามาแทกแทกแล้วก็นั่นละก็ถาม เอาพี่จาน พี่จานไม่เอาหยังมาเหน็บหูนั่นพะนะอืมเป็นหยังคือเอาคือเอาไม้มาเหน็บหูท่านเมียถามเนาะอืม เออบ่ต้องถามดอกเดี๋ยวมือแรงก็รู้เพิ่นว่าเพิ่นบอกเมียเพิ่นเว้า <laughs> เพิ่นเว้าให้เมียฟังเพิ่นบอกเมียมันเดี๋ยวมือแรงก็รู้เพิ่นว่าเมียก็โอ้พี่จานที่เล่นหยังเนาะมือแรงอยู่เนาะว่าซั่นอืม สิลงไม้ลงแสกันบ่เพิ่นคิดว่าดอกเมียเพิ่นคิดเนาะ เออเข้าไปละเข้านอนนอนเถอะ เข้าไปฮอดเพิ่นก็ค้านกุ้งกุยกุ้งกุยเข้าไปหาเมียแล้วเพิ่นเถอะ ไม้เนี่ยเหน็บหูเนาะไม้ขามเหน็บหูบัดค้านเข้าไปใกล้ๆเมียแท้ๆไม้ล้นบัดเนี่ยจักล้นไปจังไดพี่น้องเพิ่นก็ค้ำหาเด้บัดนี้เฮ้ยมันตกลงปองก็บ่จักได้ไม้เพิ่นก็ได้เพิ่นก็ค้ำหามันเถอะเพิ่นก็พลิกเมีย เมียก็โหคือพลิกข่อยเนาะบาดนี่แม่นหยังเนาะบาดนี้คือพลิก สุกเมียเขาผู้ได้พลิกเมียออกรายการค้ำหามันเถอะ เมียก็ว่าเจ้าหาหยังพี่จาน อืม ข่อยก็หาไม้นั่นแหละว่าซั่นอืม ไม้อิหยังว่าซั่นไม้มาแทกแล้วเนาะว่าซั่นแทกอีหยังว่าซั่นเอาแทกมองมันด้วยว่าซั่นเมียโอ้ย จานผีบ้าเอ้ยเมียด่าเนาะโอ้ย มันนายเลยแต่นอก เมียก็ไปค้ำๆแบบบัดนี้ไปสุกเดี๋ยวเจ้ายับไปดูไปสุกเขานะ เขาก็ยันเอาด้วยเขาสั่งเนาะยันตึกโอ้โถหาจะเป็นซัวว่าซั่นเขาว่าเนาะเอ้าคือสิว่าซัวว่าซั่นอืม บ้าคือสิว่าข่อยซัวว่าซั่น เอาไปเอามาเพิ่นก็มาคุ้มกันอยู่หั่นล่ะ บ่ให้ว่าบ่เป็นทาสมันเถาะพี่น้องคืนนั้นก็บ่เป็นอันว่าบ่ผสมวนไปวนมาเพิ่นก็วนมาสะดือคือเก่าจานพี่บ้านนั่นอือมาแล้วอยู่สะดือนั่นคือเก่านั่นล่ะ บาดยามมื้อเช้ามาผู้ผู้ฝ่ายเมียนี่เขาก็ไปเว้าให้หมู่เขาฟังคือกันเด้ไปพ้อหน้ากันเขาอยากไปเล่นนำหมู่เขาเนาะ หมู่เขาก็ว่าโห เป็นจังไดวะเพิ่นว่าอืม เขาเลี้ยนหอไม้กับพี่จัน คือจังตาเลิกคือจังเหลียงจังจอยแต่เพิ่นเว้าให้กันเนาะโอ้ยจะเว้าเถาะขอยว่าท่านได้สิแตกจะเคลียร์อยู่เขาว่าอืม สิไปเป็นจานบ่ได้เป็นศาสตร์คือเจ้าว่าเหรอใหญ่ว่าซั่นเขาว่า มันก็สิซัวแท้ว่านะโอ้ยบ่ซัวหยังมาวนแต่สะดือข่อยอยู่นี่แหละว่าซั่นเมีย เมียเมียเว้าให้หมู่ฟังว่าหมู่หัวกันสิตายกูแล้วซัวอีหลีติปานนั้นติปานนั้นจ้าข่อยก็บ่รู้สิว่าจังไดว่าซั่นเอาคันซั่นมันก็คือบ่เฮ็ดเองโลดปะนะซุมนั้นเว้าหยอกกันอืม โอ้ยจักข่อยสิอดบ่ไหวอยู่ดอกพะนะ ฝ่ายจานก็มาเว้ากับหมู่เด้บัดนี้ ฝ่ายทางจานก็มาหาหมู่คือกัน <laughs> มาปรึกษาหมู่อีกโอ้ย ข่อยเอาไม้ไปเหน็บหูไปมื้อคืนเนี่ยไม้ข่อยหล่นจักว่าหาไปทางใดเลยบ่ได้แทกเลยบัดว่าเมียก็ยันพะนะโอ้ยจานเลยเจ้าเจ้ามาสิไปขี้ไล่ปานนั้นเจ้าก็สิบ่มื่นตาเบิ่งไม้ดื้อคันแม่นว่า อันเจ้าของไม้มันหล่นเจ้าก็เอาคืบแทกเอาลงไปมันก็แม่นแล้วดูอาจารย์ว่าซั่นเออ แม่นติเฮือว่าซั่นเอาข่อยคือสิซัวแถวพนักอาจารย์ว่าเนาะ เอาเด้ออาจารย์เฮ็ดดีๆเด้อจะไปหาเฮ็ดไปเด้อมันสิเสียของเด้ว่าซั่นเออ ฮอดหลายขึ้นปานนี้บ่ได้ไว้มันสิแม่นแนวเด้อว่าซั่นเพิ่นว่านะจักน้อยก็ผิดผีเป็นไปทั่วอีกเด้อนี่ว่าซั่นอาจารย์ก็ส่ง มึงเถาะมือแรงนี่แหละว่าซั่น ฮอดยามแลงมานี่คืนนั้นว่าจารย์แม่นจังไดก็ต้องคิดว่านี่เออ เผด็จศึกได้แน่นอนแล้ววันเถาะ เพิ่นก็ เรียบร้อยเพิ่นก็ เข้าไปในห้องแล้ววันเถาะ โอ้จานเพิ่นก็ จัดการได้แม่นอีหลีเพิ่นก็ค้ำลงไปเพิ่นก็พ้อแล้วเพิ่นก็จัดการแล้ววันเถาะทางเมียโอ้เพิ่นได้ของใหม่เนาะเพิ่นโอ้โอ้โอ้ผู้ใดเพิ่นออกเสียงมาเถาะโอ้โอ้โอ้ผู้เมียมาเถาะจานตกใจเว้ยเออ ตกใจเฝ้าถอดกลางจางออกแล่นลงเฮียนแม่งเมียข่อยเป็นหยังวะซั่นแล่นไปหาหมู่เด้บัดนี้แล่นไปอู้ตายตายตายเมียข่อยเป็นหยังวะ เออเฝ้าแล่นไปหาหมู่อ้ายมันเถาะผู้เมียเอ้าเป็นบ้าแนวใดอีกบัดนี้กำลังสิดีๆมันแล่นหนีไปไสอีกล่ะมันวะ แล่นไปหาหมู่จัน มาหยังอีกยามคืนเจ้ามาหยังวะซั่นหมู่เขากำลังนั่งกินเหล้ากันอยู่เนาะโอ้ย ข่อย เป็นจังได๋ข่อยแทงเมียเมียข่อยคือห้องจังซั่นปะนะอืมแทงถึงเมียข่อยโอ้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 พะนะจานเว้านะเพราะว่าโอ้ยเจ้ายังเป็นเป็นบ้าเนาะจานเลยว่าซั่น ก็บ่แม่นเขามีแห้งเด้อเจ้าคือสิเป็นบ้าจังซั่นน่ะเอ้าแม่นติเพิ่นว่าจานนะแม่นติเพิ่นว่าข่อยว่าเขาเจ็บบ่แม่นติเพิ่นว่าเออข่อยว่าข่อยแทงเมียข่อยว่าเมียข่อยสิเป็นหยังไปบุเนี่ยข่อยข่อยยินห้องเนาะข่อยตกใจข่อยฟ้าวเลียนออกมาเด้นี่ว่าซั่นอือข่อยบ่กล้าเฮ็ดไปโดนว่าข่อยย้านแล้วเจ็บว่าซั่น โอ้ยซุหมู่เขาเทิงหัวล้อเทิงด่าจานเอ้ยเจ้าอย่าไปซัวหลาย เขามีลูกมีเต้ากันก็จังซี่ล่ะว่าซั่นเออเจ้าเป็นบ้าติว่าซั่นเออย่างกลับมาเฮียนเจ้าของนี่บัดนี้หลังจากหมู่เขาบอกว่าซั่น ทางผู้เมียก็นั่งนั่งถ่ายอยู่ซ่านนั่นล่ะ พี่จานเจ้าไปไสมาว่าซั่น เจ้าเป็นบ้าติว่าซั่นเจ้าเรียนออกจากห้องมาเฮ็ดหยังว่าซั่นอ๋อจักแล้วข่อยได้ยินเจ้าห้องคือเจ็บคือปวดนี่ข่อยก็ฟ้าวเรียนสิไปหาหมู่ไปถามหมู่แล้วว่าข่อยผิดพลาดแนวใดว่าซั่นเออแนวเพิ่นว่ากันข่อยวัดลงไปจากสะดือเจ้านั่นว่าซั่นโอ้ยผู้เมียไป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 เจ้าอย่าเป็นบ้าอะไรว่าซั่นเออนั่นละมองเก้านั่นละมันถึกแล้วมันดีแล้วว่าซั่นกำลังสิดีเด้นี่พี่จานเจ้าเสียกะโหลกเรียนออกมาหยังว่าซั่นเมียว่าว่าซั่นเขาไปอีหลีในคืนนั้นเพิ่นโอ้เพิ่นสมประสงค์กันอย่างเต็มที่แล้วว่าเถาะจานนี่ตื่นยามมื้อเช้ามานี่ โอ้ มันดีปานนี้คนคือพากันหนีไปบวชผู้ในจานเพิ่นเว้าเนาะเพิ่นคิดเด้อเพิ่นมาเว้าว่าเถาะ เออบัดใดอ่ะว่าเนาะมันดีอีหลีอ่ะเนาะเพิ่นว่าเออเพิ่นไปเว้ากับหมู่นะเพิ่นเขาคือหนีไปบวชกันได้ว่าซั่นข่อยก็เป็นบ้าไปบวชบักโดนเนาะโอ้คันดูจังซี่ข่อย เอาตั้งแต่น้อยๆพุ่นเด้นี่ว่าซั่นเพิ่นว่าว่าเถาะ ทางหมวดผู้สาวทางเมียเพิ่นบาดก็ไปเว้านำกันคือกัน เป็นจังไดล่ะอีนี่มึงอ่ะ บ่เห็นหน้า สองสาม มื้อแล้วเป็นจังได ได้สิแตกไปเพิ่นว่าเพิ่นถามกันเนาะโอ้ยใหญ่เอ้ยเพิ่นว่าอืม ซุ่มสูคือกันนี่ฟ้าวไปหาเอาเด้อว่าซั่น ดีคือกันหมดล่ะพี่จานก็บ่ธรรมดาคือกันได้เล่าก็ได้ว่าได้เพิ่นย่องกัน <laughs> นั่นก็เป็นเรื่องของคนสมัยตะกี้เนาะพี่น้องซัวหลายเพราะว่าย้อนหยังย้อนพี่น้องย้อนว่าบ่บ่เคยเลี้ยงแนวหมู่นี้มันบ่ก็ถือว่าเป็นการคุ้มถุงชนนำพอเวลามาอยู่นำกันก็มันยังมีความอายความเขินมันบ่คือคนซุมื้อนี้เด้พี่น้องคนซุมื้อนี้มันอยู่ก่อนแต่งมันบ่พี่น้องมันก็แล้วบ่เคยบ่เขินนี่หยังกันคนสมัยตะกี้นี่โอ้ยซ้ำคนแปลกหน้าพี่น้องก็ยังว่าจานนี่ไปนอนฟังก่อนสามคืนนั่นล่ะบ่กล้าเฮ็ดหยังเลยว่าต่อยย่านมันผิดผีว่าต่อจานก็ได้ <laughs> เรื่องของคนสมัยตะกี้พี่น้องอืม